กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ร้านผมนะครับ พันธ์ทวี สาขาหนองหินนะครับ ก็จะมาแนะนำยาตัวนี้นะครับ ไอยรา-คอมบีนะครับ โดยจะมีชื่อสามัญของเขานะครับ คืออามีทรีนกับอาทราซีนนะครับ ผมจะมาดูว่าอามีทรีนจะเป็นยาฆ่านะครับ อาทราซีนจะเป็นยาคุมนะครับ ที่ร้านผม จะขายอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ไอยรา-คอมบี เพราะว่าเขตผมจะเป็น ส่วนมากจะมีแต่ไร่อ้อยนะครับ โดยตัวนี้จะใช้แบบ หลังหรือก่อนวัชพืชงอกก็ได้นะครับ เพราะว่าจะมีทั้งฆ่าและก็คุมนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ เรา ปลูกอ้อยไปแล้วนะครับ ก็จะมีหญ้าต้นเล็กๆนะครับ สามารถใช้แค่หญ้าตัวต้นเล็กๆได้แค่นั้นนะครับ ต้นใหญ่ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็ใช้ในระยะเริ่มต้นนะครับ ก็ในไร่อ้อยหรือในสับปะรดนะครับ เพื่อกำจัดวัชพืชนะครับ ประเภทใบแคบนะครับ เช่นพวกหญ้าหวายนะครับ หญ้าดอกขาว หญ้านกชมพู หญ้าตีนติดนะครับ และพืชประเภทใบกว้าง เช่นกะเพราผี เปาทุ่งนะครับ ตีนตุ๊กแก ครอบจักรวาล ผักขม ผักเบี้ยหินนะครับ โดย จะใช้ คืออัตราส่วนประมาณ สี่ร้อย กรัม ถึง ห้าร้อย กรัม ผสมน้ำ หกสิบ ถึง แปดสิบ ลิตรนะครับ พ่นในพื้นที่ หนึ่ง ไร่นะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อย กรัม ถึง ห้าร้อย กรัม ผสมน้ำ แปดสิบ ลิตร ใน หนึ่ง ไร่ตัวนี้ประมาณกี่กรัมนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอดูน้ำหนักอยู่ที่ พัน กรัมนะครับ ก็หนึ่งกล่องสามารถใช้ได้ สองไร่นะครับ ประมาณนี้ หรือถ้าแบบใครแบบจะใช้แบบ น้อยๆนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย กรัม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม ผสมน้ำ หนึ่งกล้องนะครับ ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรนะครับ เพราะว่ากล้องเราก็จะมีประมาณ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ พ่นในพื้นที่หนึ่งงานนะครับ หลังจากวัชพืชงอกนะครับ สูงไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกินกว่านั้นแนะนำให้ใช้แบบ พวก ไกลโฟเซต พาราควอต อะไรอย่างเงี้ย แต่สารพวกนั้นโดนแบนนะครับ แต่ก็จะมีสารแอมโมเนียอะไรสักอย่างนี้ครับ ที่ขึ้นมาแทนนะครับ ตัวนั้นจะเป็นสารทดแทนที่ใช้ แทนไกลโฟเซต แล้วก็พาราควอตนะครับ ซึ่งสารพวกนั้นที่โดนแบนไปเป็นเพราะแบบมันอันตรายต่อ มนุษย์นะครับ และก็ลักษณะการเก็บเก็บนะครับ ก็เก็บในภาชนะเดิม ที่แน่นและมีฉลากติดอยู่นะครับ ไม่ให้ควรถูกแสงแดดนะครับ สถานที่เก็บต้องเก็บ ต้องแห้งและเย็นนะครับ ห่างไกลจากเด็กอาหารและเครื่องดื่ม สัตว์เลี้ยงและเปลวไฟนะครับ ก็เอาว่าจำไม่ง่ายนะครับ คือ อามีค่าทาคุมนะครับ ตัวนี้ซึ่งจะมีสองอย่าง ซึ่งยาที่ร้านผมมีเยอะนะครับ พวกอามีทรีน อาทราซินนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ บางคนก็ใช้แบบ แบบอามีทรีนไปเลยนะครับ เพราะว่าค่านะครับ แต่ตัวนี้จะมีทั้งสองอย่างนะครับ คืออามีทรีนกับอาทราซินนะครับ คือคุมแล้วก็ฆ่าด้วยนะครับ แต่หญ้าต้องไม่ สูงเกิน สามสิบเซนติเมตรนะครับ ก็คือแบบว่าถ้าหญ้าแบบพวก ตายยากแบบ หญ้า คอมมิวนิสต์อะไรน่าจะแบบตายยากแล้ว ถ้าสูงเกินนั้นนะครับ ก็ใช้ใช้ต้นเล็กๆนะครับ สำหรับยาตัวนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ